I will control you now that I own you. Pushing insanity fearlessly on. I will control you now that I own you. I wanna, I wanna, I wanna, wanna live this life.
โอเคครับสวัสดีพี่น้องด้วยนะฮะวันนี้ครับพวกผมKraProwอีกแล้วนะฮะเราก็มากันใน เกขูไว้ ขูไว้
กลัวตลอดเลย
แล้วก็กันใน Game CookieRun นะฮะกันใน part ที่2กันแล้วนะครับวันนี้เราจะมารีวิวเกาะที่มีชื่อว่าเกาะสมบัติโจรสลัดนะฮะซึ่งเกาะนี้เราต้องใช้กุญแจใช่ไหม
อะไรก็ได้ อย่างนี้
ใช้กุญแจในการเล่นนะครับซึ่งวันหนึ่งจะมี3กุญแจมั้ง
วิ่งได้3 รอบไม่ใช่วันดิมัน
มัน
วิ่งหมดแบบเดี๋ยวมันให้รอกุญแจละ20 นาที
อ๋อ20 นาทีจะได้เพิ่ม1กุญแจนั่นเอง
มั้ง
ซึ่งด่านนี้เป็นด่านเก็บตังค์ซึ่งผมว่าเก็บตังค์ได้ไม่ดีเท่าไหร่
แต่ก็สนุกดี
แต่ก็สนุกอะมันท้าทายดีถ้าสมมติคนอยากท้าทายอะไรเงี้ยนะครับซึ่ง ไอ้ด่านเนี้ยมันอะไรได้บ้างนะ นี่
วิ่งอย่างเดียว
มันให้วิ่งอย่างเดียวเลยซึ่งใช้ตัวพุ่งก็ไม่ได้
ไม่ได้
คืนชีพก็ไม่ได้
ไม่ได้
ใช้แม่เหล็กดูดก็ไม่ได้
ไม่ได้แนะนำสมบัติ
ดังนั้น นางฟ้าอะไรไม่ได้เลย
ให้ใช้ คูณอย่างเดียว
ถ้าจะสมบัติอะไรก็ให้สมบัติที่มันคูณหนึ่งเดียวเนี่ยคูณไปเอาเงินอย่างเดียว
ไปดูกัน
แล้วก็เลือกพยายามเลือกตัวที่มันถึกที่สุดเพชรก็เอาเป็นเพชรแจกตังมาแล้วกันนะครับ
มันไม่มีเพชรให้นะ
ฮะ
มันไม่มีเพชรเข้าไปด้วยนะ
ใช่เหรอ เอ้าก็คือเอาตัวละครตัวเรามาอย่างเดียว
อ่ะ งั้นไปดูกัน
โหเอาตัวละครมาอย่างเดียวเลยเหรอ แล้วจะเอาเพชรมาทำไมวะเนี่ย
ไม่รู้ อ่ะมีเว้ย
อ่ะ บอกแล้วเอามาให้แล้วเพชรมันช่วยป่ะ
เฮ้ย ไม่ช่วย
ไม่ช่วยแล้วเอามาทำไมวะ
นั่นดิ
ไหนปกติเพชรตัวนี้มันให้เหรียญ20แต่ตอนนี้ไม่ให้เลยซึ่งด่านนี้มันให้เรากระโดดหลบกับห้ามตกก็พอแล้วนะครับ
นะฮะ
ซึ่งมันได้เก็บตังค์อย่างเดียวอะและดูหลอดพลังจะสังเกตได้ว่าต่างจาก part แรกมากที่
รถเร็วมาก
ลด ที่ part แรกมันอูกอง ซึ่ง part แรกเนี่ยลดออดอีกแล้วมึงออดซึ่ง part แรกเนี่ยมันลดได้ช้าช้าโคตรนะครับสำหรับเกาะแรกลดช้ามากอันนี้เป็นเกาะที่4เป็น
ช้ามาก
<laughs> แกตาย เป็นด่านเก็บตังค์ซึ่ง
ชนทีเดียวแม่งแทบตาย
จะตายอยู่แล้วอ่ะขนาดแบบ
ต้นด่านอันเนี้ย
แค่ต้นด่านอ่ะยังไม่ไปด่าน2เลยใช่ไหม มันมีด่าน2ด่านแรกวะวันนี้
มีเนี่ยเข้าด้านสอง
ในเพิ่งด่าน2อ่ะเลือดเหลือครึ่งหลอดแล้วนะครับทำสมบัติโจรสลัดนะครับเป็นด่านเก็บตังค์ที่
ค่อนข้าง
มองงี้อาจจะได้เยอะนะเว้ยแต่มันไม่ได้เยอะอย่างที่คาดนะเว้ย
จบเกมมา
แล้วสมบัติมีผลไหม
มีผลยกเว้นขนนกอะที่เป็นแม่เหล็ก
ไม่ใช่ไม่ถึงสมบัติที่แบบสุ่มพวกสมบัติคูณ2อะไรพวกนี้
ไม่มีนะใช้ไม่ได้
ก็เราจะไม่สามารถสุ่มสมบัติได้เลย
ซื้อของยังไม่ได้เลย
ซื้อของยังไม่ได้เลยอะไรก็ไม่ได้เลยกับสำหรับด่านนี้ซึ่งด่านนี้ก็คือมาเพื่อเก็บตังค์ล้วนๆนะครับ ถามว่าเก็บตังค์ดีไหมก็ อาจจะดีสำหรับคนที่ไม่มีของอ่ะ
ใช่
เออสำหรับ
พูดเล่นไม่พูดเล่นไม่
new player อะไรกันก็คือมาแบบมากระโดดเก็บอย่างเดียวอ่ะอันนั้นดี ซึ่งก็เก็บตังค์ที่ดีสำหรับ new player นะครับ ซึ่งแป๊บเดียวมึงก็ตาย
แป๊บเดียวตาย
<laughs> โอ้ย
มันมีแค่นี้จริงๆอ่ะ
เออ จริงๆนะครับ โอเค ได้ทั้งหมด 9,000 บาท นี่ขนาดคูณแล้วใช่ไหม
คูณแล้วคูณแล้ว
คูณแล้วได้ 9,000
เฮ้ย
โอ้ย
เออชิ้นส่วน balance เว้ยถ้าเก็บได้มันจะเป็นตัวใหม่
ไหนไหนชิ้นส่วนโบราณมันมีการรีวิวสำหรับการชิ้นส่วนโบราณด้วย ฮะ เข้าไม่ได้ ไม่ต้อง stop รอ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 ไม่เป็นไร ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
เน็ตไม่มีอ๋อได้ละ
นี่วัตถุดิบชิ้นส่วนโบราณ
นี่
ชิ้นส่วนโบราณนี่คืออะไรเอ่ย
คือการเก็บกล่องไปเรื่อยๆถ้าเก็บครบมันจะมีบอกว่าได้กี่ชิ้นแล้ว
เก็บกล่องไปเรื่อย อ๋อ
และของรางวัลนี่
ก็คือเก็บไอการเก็บกล่องเนี่ยเรามีโอกาสได้ทั้งชิ้นส่วนโบราณและก็วัตถุดิบ
ใช่
ชิ้นส่วนโบราณก็เอามาแลกพวกนี้เหรอ
อืม
อ๋อ ส่วนวัตถุดิบก็มาผสมสมบัติต่อให้มั่นดูดีหรูหรายิ่งขึ้น
ใช นั่นแหละฮะ
แล้ว
ได้เวลาเข้าแถวแล้ว
ได้เวลาเข้าแถวแล้วคงได้เวลาสำหรับเราแล้ว อันนี้ก็เป็นพวก quest ประจำวันนะ ซึ่งเยอะมาก
ฟินเลยฮะเก็บตังค์ง่ายมาก
ซึ่งแบบนั่นแหละ คือแบบอย่างเยอะอะ
เยอะ
ก็นั่นแหละ 400 เพชรอย่าลืมไปรับกัน เอ้ย อย่าลืมไปรับกันนะโจโจสกิลเกนเยเฮลแล้วเจอกันนะบ๊ายบายสำหรับใน part 2ก็10 นาทีนะ part ต่อไปก็มาเจอกันครับ
เนี่ยฮะ
บ๊ายบายฮะ